ครับสวัสดีครับมาแล้วช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel ครับผม มื้อนี้เฮากะออกล่าอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ครับผม มาเบิ่งกันว่าเฮาสิไปหมายใดครับล่ะสิมีแต้มบ่หรือสิเตียว เฮามื้อนี้เฮาลงห้ำครับบ่ได้ไปล่าปลาช่อนครับมาลงห้ำครับ ว่าพ่อใหญ่เตืองว่าจะพาไปลงห้ำแถวมูลครับผมมามาเบิ่งกันว่าเป็นหมายใดล่ะก็จะได้แต้มบ่นะครับมาลุยกันเบิ่งครับ อี พี นี้ครับผม ครับสูตรเงียบ่าวกุ๋ยแบบร่วมๆมิตรครับผมมาลุ้นกันว่า จะได้ตัวบอนะครับจะมีปลาบอนะครับอ่ามาลองกันนะครับไปเลยครับผม ครับพี่น้องนี่ก็มาท่องเที่ยว อ่า บ้านแคนไงครับจังหวัดอุบลราชธานีโครงการเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับผม มาเบิ่งว่าที่นี่เป็นสถานที่อหย่างนะ ศาลเจ้าพ่อองค์ ตอนนี้รกร้างไปแล้วนะครับผม เบิ่งไม้เฮาครับผม โอ้ยบ่พอเลยเนาะ ใกล้จะฮอดไม้แล้วครับพี่น้อง โอ้ เดินทางเข้าไม้ครับพี่น้อง ดูว่าไม้อิหยังครับผม
ออกเสาเก็บใหม่ตัว
เฮ็ดอิหยังอีกเนาะ เบิ่งครับผม ฮอดอ่ารู้สึกว่าจะเป็นเกาะกลางนั่นนี่นะครับผม เออ ที่จะอยู่จะทางเอ้ยลูกหลานมา หาปูหาปลาให้หมานเด้อครับเด้อ ให้ได้หมานเด้อครับเด้อเรียบร้อยปลอดภัย ไป ไอ้เจ้าโคน้อย เห็นบ่พี่น้อง ต้นไทรใหญ่ครับผม ไทรใหญ่ต้นโพใหญ่ ต้นไทรใหญ่ครับผม อันนี้ศาลเจ้าครับผม บ่รู้ว่าสถานที่นี่สถานที่หยังครับ ยังโมรู้ครับเดี๋ยวต้องถาม ผู้สิพามานะครับ ปลากระดอนครับผม ศาลเจ้า น่าจะเป็นดอนเจ้าปู่ครับพี่น้อง เป็นดอนเจ้าปู่นะครับดอนเจ้าปู่คงนะครับ โอ้ไปยากครับ